คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสายสื่อสารกันนะครับดูข่าวนี้แล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันขี่ชิดซ้ายเลยนะเพราะว่าอันนี้เขาขี่เลนกลางเหมือนกับด้านในอ่ะนะแล้วกลายเป็นว่ามีสายสื่อสารเนี่ยมันหย่อนลงมาเป็นท้องช้างแบบนี้คุณผู้ชมเกี่ยวคอ
ค่ะ โอ้
นะโอ้โห
โฮ
รถเนี่ยหงายท้องเลยนะครับ
อุ๊ยแผลลึกอยู่นะ
เจ็บ
ค่ะ
นี่คือพ่อลูกเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะครับบาดแผลของนายธนาวุฒิอายุ40มีรอยสื่อสารเนี่ยเกี่ยวคอเป็นรอยแดงแล้วก็ถลอกเลยครับส่วนลูกสาวอายุ 13 ครับมีแผลถลอกตามใบหน้ามือแล้วก็สะโพกขวาครับทางกู้ภัยเนี่ยเข้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้น 3 ทุ่มครึ่งนะวันที่ 24 เมษายน บนพื้นที่ของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง มีเพื่อนของผู้บาดเจ็บเล่าว่าเขาก็พากันไปกินข้าวกันมาเนี่ยครับกำลังจะกลับบ้านกัน ทางเพื่อนเนี่ยขี่เลนซ้ายสุด ส่วนสองพ่อลูกที่เขาประสบเหตุเนี่ยขี่อยู่เลนกลางครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจู่ๆเพื่อนของเขาแล้วก็ลูกสาวเนี่ยคือแบบรถขี่กันมาพากันหงายหลังล้มลง รถและคนเนี่ยถลายไปไกลกว่า100 เมตรก็ตกใจอยู่ทีแรกคิดว่าชนสุนัขหรือเปล่าแต่พอมาถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าสายไฟเกี่ยวคอ
ตรงนี้เลยเหรอพี่
ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อ๋อร่วงจากเสานี้เลย
ก็คือแบบบาดคอค่ะสายไฟบาดคอแล้วก็คนร่วงลงจากรถแล้วรถก็ถลายไป
อืมเขามากันกี่คนกี่
สองคนพ่อลูก
สองคนอ๋อพ่อลูก
มาไม่เร็วเพราะว่าหนูก็ขี่กันไปไม่เร็ว
ชาวบ้านเล่าว่านะครับก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเห็นว่ามีรถเทรลเลอร์นะครับคือบรรทุกแบ็คโฮมาแล้วก็เกี่ยวสายสื่อสารเนี่ยขาดแล้วก็หย่อนลงมาเป็นท้องช้างอยู่กลางถนนก็เลยเป็นเหตุให้สองพ่อลูกเนี่ยถูกสายสื่อสารเกี่ยวคอเนี่ยครับเบื้องต้นทางตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อทำการตรวจเช็คนะว่าเป็นของค่ายไหนอะไรยังไงให้เข้ามารับผิดชอบดูแลทางผู้บาดเจ็บต่อไปนะครับบางทีเอาสายใหม่มาติดเนี่ยสายเก่าไม่เอากลับ
ค่ะ
ทับถมกันอยู่นั่นน่ะ
แล้วบางทีพอเกิดเรื่องก็ไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหน
ของใครมันของใครไม่รู้ไปหมดนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ